กินข้าวค่ะพี่น้อง ข้าวแลง ข้าวแลง บ่มีเวียกหยัง เอิ้นกินแต่ข้าวอยู่นี่แหละค่ะ <laughs> อันเต้าหู้ไข่บ่ ตำบักแตง โอ้ย จำ ปูนาดอง ออเดอร์ดีดีพี่น้อง ปูนาก็ได้ ขอบคุณมากๆ นะคะ จกข้าวก่อนเด้อ กล้องข่อย ข่อยตั้งกล้องไว้ข้างกล้องข้าวพี่น้อง โอ้ ข้าวฮ้อนๆ จับกับปูนะคะ ตำแตง ข้าวใหม่พี่น้อง ข้าวใหม่ ได้กินข้าวใหม่เพิ่นแล้ว หอม ข้าวใหม่ปลามัน ช่วงนี้เนาะ คือเพิ่นว่าอีหลี ปลากะมัน ปูกะมัน พี่น้องเอ้ย มันปู กล้องก็เป็นมัวๆ เด้อเนี่ย กล้องยามแลงพี่น้องเอ้ย เหลืองเออเฮ้อเลย <laughs> พุ้นน่ะ อันนี้กินคนเดียวเด้อค่ะ แกะมากินคนเดียว เลยลุย <laughs> อู้ แซ่บพี่น้อง ได้หยังกินแลงเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ก็ยอดทานตะวันอ่อน สลัดคอส แครอท ไว้เนี่ย แต่ว่ากินมุมมามแหละแบบนั้น นี่ลูกข่อยหิวข้าวพี่น้อง นี่ไหม บู๊ย ตัวนี้ บู๊ย ยั่วๆ ค่ะ พี่น้อง โอ้ย คำเขาอะค่ะ พูดอะ มัน ปูนาดอง ลูกก็อยากนำพี่น้อง แซ่บ มากินข้าว ยอดทานตะวัน ปุ่มใจพี่น้อง ตำแตง แซ่บคือเก่าพี่น้อง บ่มีหยังทอ คัก แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ